ให้หวยคนที่สีกุก สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ สีกุกกับวัดหน้าต่างนอกไม่ไกลกันนัก ห่างกันประมาณครึ่งกิโล นี่จะได้รู้กันว่า คนที่ไม่มีบุญวาสนาบารมีในการเล่นหวยน่ะ ถ้าไม่มีลาภสักการะจริง ๆ ที่จะพึงได้ มันก็ไม่ได้ เรื่องการให้หวยและการรู้หวยนี่ มีนักวิพากษ์วิจารณ์กันมากสำหรับอาตมาเองเมื่อก่อนนี้ก็เป็นนักต่อต้านเหมือนกัน ไม่เชื่อเขา เมื่อสมัยที่เลขท้ายสามตัวออกมาใหม่ๆ ได้ยินข่าวว่าพระวัดนั้นให้หวย พระวัดนี้ให้หวย ก็สงสัยว่าเขาจะรู้ได้ยังไง เมื่อเลขหวยยังไม่ออก ก็อุตส่าห์วิ่งเรือตระเวนไปทั่วทิศทั่วทางไปในที่ต่างๆ ว่าพระอาจารย์องค์ไหนให้หวย ก็ไปขอท่าน ขอให้เขียนเลขมา บางอาจารย์ก็ถูกเพียงสองตัวบ้าง บางอาจารย์ก็ถูกตัวเดียว บางอาจารย์ไม่ถูกเลย บางรายก็ให้มาเป็นสองชุดสามชุด นี่แสดงว่าไม่รู้จริง ก็เลยเอาเรื่องแน่นอนอะไรไม่ได้ ในที่สุดก็ไปพิสูจน์หลวงพ่อเขียน หลวงพ่อเขียนวัดบางขุนเนน ท่านให้มา ยี่สิบ งวด รางวัลที่หนึ่งเขียนหกตัว ตรงหมดทุกงวด แต่ว่ารับปากกับท่านว่าจะไม่เล่นก็ไม่เล่น เอามาดู นี่เรื่องหลวงพ่อเขียนยังไม่ถึง ทิ้งไว้ก่อนนะ มาว่ากันถึงหลวงพ่อจง เรื่องการให้หวยนี่นะ บรรดาท่านผู้ฟัง พระที่ได้อตีตังสยาน หรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ว่ากันง่ายๆ ก็คือทิพยจักขุญาณ ถ้าได้แล้วนะ เขารู้หวยได้ แต่เขาก็รู้เหมือนกันว่า คนที่มาขอเขาน่ะ จะถูกหรือไม่ถูก จะมีลาภหรือไม่มีลาภ ในเมื่อรู้หวยได้ ก็ต้องรู้ใจคนได้ รู้วาสนาบารมีของคนได้ ถ้าคนที่ไม่มีลาภให้ไปตรงๆเสร็จ พระมีความผิด ถ้าเป็นคนที่มีลาภให้ได้ แต่ว่าถ้ารู้ว่าเขาจะเล่นมากเกินไป ก็ต้องให้แบบพลิกแพลง ต้องให้คิดแล้วให้หลายๆแบบ ต้องไปซื้อหลายๆแบบ เงินจะได้น้อยลงมา หรือถ้าหากรู้ว่าเขาจะเล่นไม่เกินกำหนดก็ให้ตรงๆได้ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านสงสัยว่า พระทำไมถึงไม่เล่นเอง อย่าลืมนะ ว่าการรู้หวยจะต้องตัดโลภะ ความโลภในจิตของตนออก ถ้าตัวเองมีความโลภทะเยอทะยานอยากอยู่ รู้ไม่ได้ แบบเดียวกับคนเห็นทับใต้ดินเหมือนกัน ถ้ายังอยากจะขุดทับใต้ดินอยู่ก็ไม่มีทางเห็นได้ ถ้าหากว่ามีปฏิญาณในใจ มีสัจจะในใจว่าเราจะไม่รบกวนทรัพย์สินของเขา มันอยู่ที่ไหนเราก็จะเห็นได้ตามอัธยาศัยที่ต้องการจะเห็น บางทีไม่ต้องการจะเห็นก็เห็นเลย เขาก็ชี้อวดเสียด้วยว่า มีทองเท่านั้น มีเงินเท่านั้น มีเพชร มีพลอยเท่านี้ นี่เป็นเรื่องของจิตบริสุทธิ์ เรื่องการเห็นหวยเขาก็เห็นได้ หลักสูตรในพระพุทธศาสนามี เคยเห็นลงหนังสือพิมพ์บ้างพูดกันบ้าว่า ถ้าพระรู้หวยจริง ๆ แล้วก็จะต้องเรียอะไรทำไม ทำไมไม่ซื้อหวยเล่นเสียเอง จะได้สร้างวัดให้มันสวย นี่ก็ว่ากันประเภทคนไม่มีความรู้ในเรื่องราวของพระพุทธศาสนาจริง ถ้าจะรู้ก็รู้ตามตำราว่าดะไปอย่างนั้น ศีลห้าก็ไม่ครบ สรณาคมก็ไม่ครบ คนประเภทนี้รู้จริงไม่ได้ คนจะรู้จริงได้ต้องเป็นคนมีศีลห้าครบ มีสรณาคมครบถ้วน แล้วก็มีอะไร มีนิวรณ์ห้าระงับได้ตามอัธยาศัย สามารถสร้างทิพยจักขุญาณให้ปรากฏ แต่ว่าการจะทำแบบนี้ได้ จิตโลภะ โทสะ โมหะ มันต้องบาง ถ้ายังหนาอยู่ไม่มีทาง ถ้ากิเลสยังท่วมตัวอยู่ เลยศีรษะไปนิดๆ ไม่มีทาง เพราะกิเลสมันทับลูกตา บังลูกตาเสีย เหมือนกับคนเราเอาตัวจมลงไปในดิน เลยศีรษะแล้วก็กลบเสียด้วย จะมองเห็นคนเดินบนภาคพื้นดินได้อย่างไง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าของเล็กๆ แล้วยิ่งไม่เห็นใหญ่ ข้อนี้มีอุปมาฉันใด คนเราถ้ามีกิเลสเลยศีรษะ มันทับลงมาหมด เหมือนกับดินที่มาทับคนหนาทึบไปหมด จะมองเห็นหวยได้อย่างไง ตานี้คนที่จะเห็นหวยได้ก็ต้องเป็นคนดี มีกิเลสบาง จิตสะอาดไม่มีความโลภไม่คิดว่าจะทำลายทรัพย์สินของเขา นี่ว่ากันถึงคนที่รู้จริงนะ แล้วก็รู้ด้วยว่าตัวควรจะซื้อหรือไม่ซื้อ ควรจะเล่นหรือไม่เล่น ถ้าคิดว่าจะเล่นเจ๊ง เพราะความโลภมันเกิด ต่อไปรู้เหมือนกัน รู้ใหม่ คราวนี้ชัดกว่าเก่า แต่กินหมดไม่ตรงตามความเป็นจริง นี่เล่าสู่กันฟัง ทีนี้มาว่ากันถึงคนเล่นหวยสีกุก ตาคนนี้แกชื่ออะไรจำไม่ได้ อาตมาเคยเห็นหน้าแก เคยคุยกัน แต่เวลานี้นึกชื่อไม่ออก วันหนึ่งแกไปหาหลวงพ่อจง อาตมานั่งอยู่ที่นั่น ไปกราบกราบบอกขอหวยสักสามตัว บอกตรงๆ เวลานั้นเป็นเดือนเมษา คือเดือนห้า แกบอกว่าเดือนหก คือเดือนพฤษภา จะบวชลูกชาย แล้วตั้งใจจะซื้อหวยเลขที่หลวงพ่อจงให้ไปสักสองร้อยบาท บอกราคาเสร็จ บอกว่าจะเอาเงินบวชลูกชาย หลวงพ่อจงบอกให้ก็ไม่เล่น แกบอกว่าเล่นขอรับ ท่านก็บอกว่า เอาเถอะหน้า ถึงให้ไปก็ไม่ซื้อหรอกหวยของฉันน่ะ แกไม่ซื้อ แกยังไม่มีลาภ แกก็เลยบอกว่าขอให้หลวงพ่อให้ก็แล้วกัน ผมต้องซื้อแน่ ท่านก็ยืนยันว่าตาคนนี้ไม่ซื้อ ในที่สุดอาตมาก็ยกมือขึ้นพนม กราบเรียนท่านว่า หลวงพ่อให้เขาเถอะขอรับ เขาจะซื้อหรือไม่ซื้อก็เป็นเรื่องของเขา เพราะตั้งใจจะไปทำบุญ ท่านก็มองมองหน้าอาตมา แล้วบอกให้ได้แต่ไม่ซื้อ คนนี้ยังไม่มีลาภ เขาก็ถามว่าเลขอะไร ท่านก็เลยบอกเขียนให้ก็ได้ ท่านก็เขียนให้สามตัว แล้วท่านบอกไม่ต้องกลับนะ หวยรางวัลที่หนึ่งคราวนี้ออกตามนี้ ตาคนนั้นได้แล้วก็เอาใส่กระเป๋าไป อาตมาก็ขอลอกเขาไว้ อยากจะรู้ว่าหวยออกจริงตามนั้นไหม เมื่อเวลาหวยออกจริงๆ ตรงเป๋งไม่ต้องกลับ แล้วไปฟังข่าวว่าตานั่นแกรวยเท่าไหร่ มีเรือยนต์อยู่ลำหนึ่ง ชาวบ้านเขาซื้อให้ ก็วิ่งไปหน้าวัดศรีกุก พอไปถึงวัดก็ไปถามพระประหลัดเที่ยง ถามว่ารู้จักโยมคนนั้นไหม ท่านบอกว่ารู้จัก ถามว่าบ้านนั้นเขารวยหวยเท่าไหร่รู้ไหม โดยมากคนที่ถูกลอตเตอรี่ใต้ดินมักจะมีข่าวไม่ยาก ประเดี๋ยวเดียวข่าวก็กระจายไปทั่วทิศทั่วทาง เพราะเสมียนผู้จ่ายเขาเป็นคนโฆษณา เพราะเขาจะได้ขายได้คล่องกัน พระประหลัดเที่ยงก็บอกว่าถูกที่ไหนล่ะ จะยิงตัวตายถึงกับต้องห้ามกัน ถามว่าทำไมล่ะ ก็ปรากฏตามเรื่องท่านบอกว่าแกไปขอหวยหลวงพ่อจงมา ได้เลขมาสามตัว หลวงพ่อจงบอกว่าเล่นไม่ต้องกลับ แต่ว่าที่ไหนได้ เมื่อเวลาหวยออกเข้าจริงๆ เสมียนเข้ามาจด แกไม่ได้ซื้อหวยของหลวงพ่อจง ลืมเลขไปเล่นหวยอาจารย์อื่นเสียพลังไป หมดไปหลายร้อยบาท แกเขียนไว้แล้วเลขของหลวงพ่อจงจะซื้อสองร้อยบาท แต่ลืมหยิบออกมา พอหวยออกปรากฏว่าแกไม่ถูก ไปเห็นเลขของหลวงพ่อจงเขียนไว้ในกระเป๋า ไม่ได้ซื้อไปกับเสมียนผู้จด เสียใจวิ่งเข้าห้องคว้าปืนจะยิงตัวเอง ชาวบ้านต้องห้ามกันถึงเอาปืนไปเก็บไว้ เวลานี้ก็ต้องมีคนคุม ไม่กล้าห่างแก เกรงว่าจะทำลายชีวิตตัวเอง นี่แหละท่านผู้ฟัง ไอ้เรื่องหวยเรื่องลาภน่ะมันเป็นอย่างนี้นะ กฎของความเป็นจริงมันมี คนที่ไม่มีลาภมันก็ไม่เล่นหรอก ของดีไม่เอาเขาไม่ชอบกัน แต่คนที่มีลาภจริงๆ ถึงแม้ไปพบอุจจาระเข้าไป ก็ยังคิดเป็นหวยได้เลย นี่จะพูดให้ฟัง ในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด หรือ เก้าสิบห้า นี่อาตมาจำไม่ได้นะ ไปเที่ยวที่จังหวัดสมุทรสาคร อำเภอบ้านแพ้ว ดูเหมือนว่าจะเป็นตำบลโรงเข้ มีเจ้าเด็กหนุ่มๆสองคนเข้ามาหา แล้วมาขอหวย ถามว่าหลวงพ่อขอรับ มีหวยไหม ผมขอสักสามตัว หรือสองตัวก็เอา ก็เลยบอกแกว่าฉันไม่รู้หรอกเรื่องหวยนี่นะ เรื่องหวยนี่ฉันไม่พยายามรู้จริงๆ เพราะถ้ารู้แล้วมันยุ่ง เวลานี้ไม่รู้ เมื่อก่อนนี้เคยรู้เหมือนกัน แต่ว่ารู้แล้วไอ้คนเล่นมันเสียสัจจะ ก็เลยไม่กล้ารู้ต่อไป แล้วอีกประการหนึ่งถ้ารู้หวยเข้าแล้วไม่ได้หลับไม่ได้นอน หาความสุขไม่ได้ คนไปคนมาไม่มีเวลา ดึกดึกดื่นดื่นก็มาหาพระ ฉันร่างกายไม่ดีก็เลยเลิกรู้เสีย ไม่รู้เสียแล้วมันสบายใจ ในเมื่อแกผิดหวังแกก็ทำหน้าเสียถามว่าผมจะทำยังไงนึกว่าจะได้ลาภจากหลวงพ่อก็เลยบอกแกว่าทางราชบุรีนะวัดจุฬาเขาให้หวยเป็นปกติใครอยากจะรวยก็ไปขอท่านก็แล้วกันเลขตัวท้ายนะท่านให้ตรงทุกทีนะตัวที่อยู่ท้ายสุดแต่ตัวอื่นไม่แน่นักว่าจะตรงถ้าหากว่าเธอเล่นตัวเดียวและได้ทุกงวดถ้าเป็นคนฉลาดเจ้าเด็กสองคนก็ลาไปหลังจะไปวัดจุฬาแต่ว่าเดินออกจากบ้านไปไม่นานนักไม่ถึงกิโลเจ้าคนหนึ่งไปเห็นอุจจาระที่ชาวบ้านเขามาถ่ายใหม่ๆแล้วก็มีไม้ชำระอยู่สามอันเขาก็ยืนมองก้อนอุจจาระกับไม้สามอันเจ้าเพื่อนเดินเลยไปแล้วเดินเลยไปเห็นเจ้าเพื่อนคนนี้ยังไม่ไปก็เดินกลับมาถามว่าเฮ้ยทำไมไม่ไปแล้วเพื่อนก็เลยเรียกเข้ามาบอกว่านี่ไงข้าเจอหวยแล้วว่ะเจ้าเพื่อนก็เดินเข้ามาถามว่าอะไรก็ชี้ให้ดูอุจจาระกับไม้สามอันเฮ้ยนี่แหละหวยเพื่อนก็ว่าไอ้บ้านั่นมันขี้นี่หว่าขี้คนเขาขี้ไปใหม่ๆเห็นเป็นหวยไปได้ไอ้เจ้านั่นก็ยังบอกเฮ้ยนี่แหละหวยละข้าได้แล้วละข้าไม่ไปแล้วเว้ยวัดจุฬาข้าจะเอาหนึ่งสามไปเล่นหนึ่งสามหรือสามหนึ่งแล้วคนขี้นี่ก้นมันอยู่ข้างล่างไอ้สองตัวนี่มันต้องออกข้างล่างเขาว่าอย่างนั้นไอ้เจ้าเพื่อนก็ด่าเอาบอกเอ๊ะนี่มันบ้ามากไปเสียแล้วเว้ยขี้แท้ๆเห็นเป็นหวยไปได้ไอ้เจ้านั่นก็บอกว่าช่างข้าเถอะเองจะหาว่าข้าบ้าข้าบอยังไงข้าก็ไม่ว่าละข้าได้แล้วข้าไม่ไปละข้าจะเอาหนึ่งสามสามหนึ่งนี่ไปเล่นเป็นอันว่าเจ้านั่นไม่ไปจริงๆแต่ว่าเพื่อนอีกคนหนึ่งไปไม่เชื่อไปถึงวัดจุฬาท่านก็ให้มาสามตัวแล้วพอดีมีเลขสามห้อยอยู่ข้างหลังแต่เลขข้างหน้าสองตัวไม่รู้ว่าเป็นเลขอะไรไม่ตรงกับหวยเขาได้มาก็เอามาให้อาตมาดูว่าหลวงพ่อวัดจุฬาให้แบบนี้ก็เลยชี้ให้เขาดูว่าไอ้เลขตัวห้อยท้ายสุดน่ะเคยออกวัดจุฬาเคยให้ทุกงวดถูกทุกทีอีกสองตัวข้างหน้านี้ท่านไม่มีเจตนาจะให้โดยมากมักเขียนผิดๆเข้าไว้แต่ว่าเลขสามคราวนี้อยู่ท้ายแน่ท่านเขียนไว้ห้อยท้ายตัวต่อไปจะเป็นเลขอะไรแกไม่รู้ตัวกลางกับตัวหน้าก็พอดีเจ้านั่นมาเพื่อนเขาก็บอกว่าไอ้นี่มันไม่ได้ไปกับผมหรอกมันไปเห็นก้อนขี้มีไม้สามอันมันหาเป็นหวยก็เลยถามเจ้าคนมาทีหลังบอกว่าไอ้เองเห็นก้อนอุจจาระน่ะไอ้ก้อนขี้น่ะเองคิดว่ามันเป็นเลขอะไรมันว่าผมเห็นว่าเป็นก้อนเดียวครับเลยคิดว่าเป็นเลขหนึ่งแล้วไม้สามอันคิดว่าเป็นเลขสามก็บอกว่าดีแล้วเลขสามคงจะมีแน่เพราะว่าวัดจุฬาให้เลขสามอยู่ท้ายเองก็เอาเลขหนึ่งของเองวางไว้ข้างหน้าก็แล้วกันเล่นแค่สองตัวอย่าเล่นมากถ้าเล่นมากมันจะกินถ้าเล่นน้อยมันจะกินหรือไม่กินก็ไม่รู้แต่เลขสามคงจะมีแน่เพราะท่านวัดจุฬาท่านให้ไม่เคยผิดตัวท้ายความจริงท่านรู้ทุกตัวเป็นอันว่างวดนั้นเจ้านั่นเล่นหนึ่งสามเล่นไปสองร้อยบาทแล้วเจ้าเพื่อนนั้นไม่ยอมเล่นสามน่ะมีแต่เล่นตามเลขของวัดจุฬาเมื่อเวลาลอตเตอรี่ออกจริงๆเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง สองตัวท้ายมีเลขหนึ่งสามเป็นอันว่าหลวงพ่อขี้หรือหลวงพ่ออุจจาระให้หวยแม่นสำหรับท่านวัดจุฬาท่านก็ให้แม่นเหมือนกันแต่ว่าท่านให้ตัวเดียวประวัติของท่านวัดจุฬาน่ะเคยล้มเจ้ามือมาแล้วเพราะท่านให้แบบนี้แหละให้แบบผิดๆเรื่อยมาใครไปขอท่านก็ให้ส่งเดชแต่ว่าตัว
ก็ให้ส่งเดชแต่ว่าตัวท้ายห้อยถูกเสมอ มีคราวหนึ่ง ท่านมาเป็นอุปัชฌาย์บวชพระที่ดำเนินสะดวก เห็นจะเป็นวัดโชติยาราม เวลาท่านออกจากโบสถ์มีเจ้ามือไปหาท่านยกมือไหว้ บอกว่าหลวงพ่อขอรับ หลวงพ่ออย่าให้หวยเลยขอรับ ผมจะแย่เสียแล้ว ลูกศิษย์หลวงพ่อเล่นหวยถูก ผมเกือบจะจ่ายไม่ไหวอยู่แล้ว แต่ความจริงไม่มีใครถูก ท่านก็เอามือป้องหน้า เรียกชื่อว่าเจ้านั่นใช่ไหม ไม่ออกชื่อนะ เวลานี้เขายังมีชีวิตอยู่ เป็นคนใหญ่โต เรียกว่าเป็นคนกว้างขวาง มีลูกน้องมาก ฐานะดี ถามว่าเจ้าหนี้ใช่ไหม เขาก็บอกว่าใช่ บอก เออ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็พรรษานี้ข้าขอสองครั้งนะ แล้วเองอย่าไปว่าข้านะ ข้าต้องขอสองครั้ง ในเมื่อเองมาเยาะเย้ยข้าอย่างนี้นี่ ไม่เป็นไร ต่อแต่นี่ไปในพรรษานี้แหละ ตั้งแต่วันเข้าพรรษาถึงออกพรรษา ขอสองครั้ง ตั้งท่าไว้ให้ดีนะ เขาก็ยิ้ม เพราะไม่เคยถูก คนไปขอหวยจากท่านไม่เคยถูกเลย พอกลับไปวันเข้าพรรษา ท่านก็เอากระดานแผ่นใหญ่ท่าสีดำแล้วเขียนเลขตัวเบอเร่อเชียว ขาวขนาดสักศอกสามตัว เอาไว้ที่ศาลาการเปรียญห้อยเอาไว้ เวลาใครเขาไปขอหวย ท่านก็บอก งวดนี้ฉันไม่รู้หรอก ฉันให้ใครไม่ได้ แกไปขอกับศาลาการเปรียญเขาก็แล้วกัน ถ้าเขาให้ได้ แกก็เอาไปเหอะ ถ้าเขาให้ไม่ได้ แกก็อย่าเอา ถ้าเขาให้ได้ก็ถูกตรง ไม่ต้องกลับ ถ้าเขาให้ไม่ได้ก็เป็นกรรมของแก คนทุกคนก็เฮกันไปที่ศาลาการเปรียญ เพราะทราบข่าวอยู่แล้วว่า หลวงพ่อจะจัดการกับเจ้ามือสักสองงวด เขาก็คิดว่ายังไงไอ้สองงวดนี้ต้องเอาทุนคืนให้ได้ ทุกคนไปท่านก็บอกแบบนั้น งวดนั้นเจ้ามือจ่ายเท่าไหร่รู้ไหม ขอลดลงมาจ่ายบาทละสิบหกบาท ในที่สุดระหว่างเจ้ามือกับคนเล่น เสมียนกับคนเล่น ตีกันหลายวาระ เพราะเวลากินกินเขาเต็ม เวลาถูกจะมาขอลด บาทละหกร้อยบาท ขอลดเป็นบาทละสิบหกบาท หล่อเสียห้าร้อยกว่า ตีกันหลายรอบ นี่ไอ้เรื่องพระที่ท่านรู้จริงๆน่ะมี แล้วกลางๆพรรษาท่านล่อแบบนั้นเข้าไปอีกครั้ง เจ้ามือไปขอร้องท่าน ท่านบอก ไม่ได้หรอก ฉันบอกแล้วนี่ ฉันขอสองงวด ยังไงยังไง แน่ก็ต้องบอกให้เขาถูกกันให้ได้สองงวด ถ้าแกเกรงว่าเขาจะถูก แกก็เลิกเป็นเจ้ามือไป นี่พระที่ท่านรู้จริงๆน่ะมี แต่ว่าท่านที่เคยวินิจฉัยว่า พระรู้ไม่ได้นี่ก็สงสัยเหมือนกัน คงจะไม่ได้ศึกษาวิชาหลักสูตรของพระพุทธศาสนาครบถ้วน ท่านที่ทรงวิชาสามอภิญญาหกปฏิสัมภิทายาน พวกนี้รู้ได้จริงๆ แต่ว่าถ้าเรารู้กันแต่ตำราแล้วก็เจ๊งละ เก่งพระพุทธศาสนาเพียงแค่ตำราอย่างเดียว เปิดหนังสือเล่มโน้น เปิดหนังสือเล่มนี้ เวลาจะคุยแล้วก็อ้างหนังสือกันเป็นสำคัญ แล้วมันจะเข้าถึงพระพุทธศาสนาได้ยังไง เรารู้เรื่องของต่างประเทศทุกประเทศ แต่ไม่เคยไปประเทศนั้นเลย แล้วเราจะรู้ความเป็นจริงได้ยังไง นี่สินะ ลองวินิจฉัยกันดูก็แล้วกัน อ้าว เรื่องนี้ผ่านไป